โอ้ยอดโอ้ยอดมากเลยครับโอ้ซาร่าซาร่ามันยอดมากจริงโอ้
จากที่เป็นเม็ดก็กลายเป็นฝุ่นเลย
รู้แล้วพี่
น่ะ
ต้ม
เห็นแล้วถั่วเขียว
ก็ทำมันนั่นไง
เป็นฝุ่นเลยพี่ปา
ไอติมถั่วเขียวหรือว่าอะไร
ไอ้นี่เลยจริงมากอีกทีนึง
ใช่แล้ว
อืมเหมือนเป็นฝุ่นนะเปิดเปิดเปิด
ซิมันไอ้นั่นยังไอ้นั่นยังมันละเอียดหรือยัง
น้ำเต้าหู้เลยนะ
อืม เป็นฝุ่นเลย
อ้าวลอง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 ไอ้นี่ลงมา
แล้วก็เป่า
นี่เทลงมาวันนี้มันยังไม่ได้นี่นะ
เอาอีก ยังยังไม่ละเอียดพอ
เออต้องใส่
ยังไม่ละเอียดเลย
เพื่อนแล้ว
present ได้เลยนะคะ
เพื่อนแล้ว
มันละเอียดมาก โอ้ มันยอดมากจริงนะจ๊ะ
มัน
ไอ้นี่มันยังไม่ละเอียดนะต้องปั่น
เอาใส่อีกก็ได้พี่ปาเสียดาย
ใส่ลงอีกก็ได้ ปั่นก่อนก็ได้
อ๋อ
ปั่นอีก
แล้วเดี๋ยวเขาจะทำไอ้นี่ไงน้ำถั่วเขียวไง เดี๋ยวเอาน้ำร้อนต้มอยู่
แล้วเอาอะไรมากรองไหม
ถ้าเขาบอกไม่ต้องกรองแต่ที่ถั่วเขียวอ่ะถ้าเราต้มอ่ะมันต้องแช่น้ำเพื่อให้มันอืดแต่ถ้าบดแล้วคงไม่ต้องไงคิดว่านะใส่น้ำร้อนแล้วก็ปั่นเลยแช่น้ำได้เลยหรือเปล่าเราไม่รู้เราต้องลอง
น่าจะละเอียดแล้ว
ยัง
ถั่วเขียวนี่มันแข็งมากนะ จริงๆแล้วเนี่ย
ละเอียดแล้วปะ
อืมละเอียดมากเลย
เขาเข้า
ไงกรุ๊ปเทพ
แต่ว่ามันไงเฉยๆ
อืม
น่ะเป็นฝุ่นเลย
น้ำร้อนร้อนยัง
ยัง
เป็นฝุ่นมากเลย.